สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้ยายบัวก็พาเดินทางเหมือนเดิมจ้าเพื่อนๆจ๋าสภาพอากาศวันนี้ตอนนี้นะคะ ฟ้าสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋าท้องฟ้าสีครามนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวยายบัวจะแผ่นให้ดูนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ สวยมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินนะคะ เราเดินทางผ่านช่องเขาด่างนะคะ ช่วงนี้เราก็กำลังจะลงช่องเขาด่างนะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะบรรยากาศเพื่อนๆดูนะคะ ว่าวิวทะเลจะสวยไหมวันนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ ของหัวหินสำหรับมองด้านล่างของตัวเมืองหัวหินนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะเดี๋ยวนะคะ ว้าวเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีของทะเล โน่นเลยค่ะเห็นไหมคะต่อตัดขอบฟ้า <laughs> ยายโบตื่นเต้นแล้วก็จะพูดผิดพูดถูก สีสวยมากเพื่อนๆสวยจริงๆค่ะ โน่นเลยค่ะเห็นไหมคะ วันนี้ทะเลสวยจ้า วันนี้ถ้าใครไปเที่ยวทะเลนะคะ จะพบทะเลสวยๆนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ ถ้าไปตอนนี้เพื่อนจ๋า โอ้ my god สวยจริง ๆ ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ยายบัวต้องขออนุญาตลาก่อนนะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวหัวหินนะคะ เพื่อนๆจ๋า